สาระธรรมโดย ภ.ปฏิภาณเมธี
ถ้าท่านชื่นชอบสาระธรรมของช่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ
สาระธรรมโดย ภ.ปฏิภาณเมธี เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป็นวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หลังจากนั้นเป็นต้นมา เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี คือวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดทูนพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของในหลวง ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า ขอนำเสนอบทกลอนทศพิธราชธรรม สิบประการ ประพันธ์โดยท่านพระครูประจักษ์สารธรรม ดังนี้ ทศพิธราชธรรมนำชีวิต ธรรมภาสิทธิ์สิบประการท่านขานไข ทานังเสียสละปันให้ไป ให้อภัยให้วัตถุให้พระธรรม สองสีลังการระวังกายวาจา เพียรรักษาศีลเหมาะสมให้คมขำ สามปริจาคะเลิกละสิ่งอธรรม ความคิดต่ำสละไปให้ไกลตน สี่อาชวังซื่อตรงและเที่ยงแท้ ไม่ยอมแพ้ตริตรึกเฝ้าฝึกฝน ห้ามัทวังอ่อนโยนและถ่อมตน ย่อมส่งผลให้คนรักและเมตตา หกตะปังเพียรขยันหมั่นกอบกิจ ความคิดผิดเผาผลาญไปไกลใจหนา เจ็ดอโกธังรีบระงับดับโกรธา มิให้มากำเริบเติบต่อความ แปดอวิหิงสากรุณาและปราณี ไม่เบียดเบียนชีวีพาทีหยาม เก้าขันติอดทนได้น้ำใจงาม ผู้ใหญ่นำผู้น้อยตามอารามตา สิบอวิโรธนังไม่ผันแปร จิตแน่วแน่ตามในไตรสิกขา ปฏิบัติได้จิตแช่มชื่นรื่นปรีดา ทศพิธราชธรรมมาพาโลกเย็น สาธุ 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 อนุโมทนา ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง